สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการคุยหลังเกมกับ LoveLFC นะคะ
ครับ
แอนค่ะ
จินครับ
อ่า ก็วันนี้เนาะเรามาพูดถึงเกมกับ
ครับ
เวสต์บรอมกัน
ครับ
เสมอแบบระทึกใจมาก ใช่ไหม
สองประตูต่อสองนะในเกมวัน
เออใช่
อาทิตย์ที่ สิบสาม ธันวาคมนะครับ สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็
อืม
ไม่มีเกมกลางสัปดาห์นะเลยดูเทปนี้ก็ไหลๆเลย
เออ ใช่
ครับ
หลายๆเลย ก็วันนี้เจ้าของถ้วยแฟนพันธุ์แท้ไม่ยอมมา
อืม
หนีไปเที่ยวแล้ว
อืม ประจำ <laughs> ก็
<laughs> ก็เดี๋ยวรอเขาไว้เขาได้ไปแอนฟิลด์เนาะ ก็จะเก็บพงเก็บภาพอะไรมาฝาก
ครับ ส่วนถ้วยเดี๋ยวเราก็จะขโมยไป
อ่า เราก็ยึดไว้เราครอบครองไว้ก่อน <laughs> เออ
ครับผม
ก็เดี๋ยวไว้เบรกหน้าเนาะ เรามาพูดถึงแท๊คติกกันนะคะว่าในเกมกับเวสต์บรอมเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็ตัวนักเตะเป็นยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็เสียลูกตั้งเตะอีกแล้วอะไรอ่า
เกิดอะไรขึ้นบ้างนะ แล้วมีอะไรให้ต้องบ่นกันนะ
อะไรเงี้ย
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
เออค่ะ ค่ะ
เตรียมไว้เต็มที่
ค่ะ
ครับผม
Strong มาแล้ว สติกเกอร์ไลน์น้อง kopper ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Sticker Shop แล้วมา Strong กัน ค่ะ ก็กลับมาพบกับช่วงที่สองนะคะ ของคุยหลังเกมกับ
ครับ
LoveLFC ค่ะ ก็เป็นช่วง LoveLFC Tactic นะคะเป็นไงบ้างคะพี่จีนก็เกมนี้
ครับ ก็ กลับมาในสัปดาห์ที่ผมมานี่ไม่แพ้ตลอด
แหมคุยตลอดเลยนะเรื่องเนี้ย ว่าแบบไม่แพ้ไม่อะไร
ก็เว็บทางการนี่ผังมาแล้ว โอ้โห
เป็นไงล่ะอีกแล้ว เขาชอบใจกับ สี่สองสามหนึ่ง มากไง
ทำไมมันต้องอธิบายก่อนนะเผื่อใครมาเริ่มดูรายการนะ
เออ อืม
คือเรายกผังเว็บทางการมาตลอดนะครับแล้วไปดูจริงเนี่ยมันไม่ยืนอย่างนี้นะครับ
เออ มันไม่เคยยืนตามผังเว็บทางการเลย
ครับ ก็ลิเวอร์พูลก่อนเกมนี้นะ ลงเล่นเกมยูโรป้าลีกนะ ก็ปรากฏว่าเข้ารอบมาแบบ
คือต้องบอกก่อนว่า
เหมือนไม่ได้ลงเล่นอะ
เราเข้ารอบมาก่อนหน้านั้นแล้ว พอเกมก่อน
ใช่
อ่า กลางสัปดาห์ที่แล้ว
กับซียงนะ
กับซียงนู้นเออก็เลยอ่าเสมอศูนย์ศูนย์
เสมอศูนย์ศูนย์ก็เข้ารอบเป็นจ่าฝูงนะครับ
อ่า
ผมว่าเจอร์เก้น Klopp อะ
อืม
เตรียมตัวเพื่อเล่นเกมนั้นไว้เผื่อเกมนี้ด้วย
อ่า
บางคนที่ลงเล่นเกมนั้นอย่างลูคัสอะไรเงี้ย เกมนี้ก็ไม่ได้เล่นนะครับก็สลับพักมานะ
อ่า อืม
สิบเอ็ด ตัวจริง น้องแอนเห็นตอนแรกเป็นยังไง
ก็โอเคนะ ดีใจที่เฮนโดกลับมากัปตันตัวจริงกลับมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็
ครับ อ่ะ ไปดูยืนจริงๆไหม
อ่ะได้ได้
ว่าลองลองเทียบกันดู
อ่ะ
คือพอแผนเนี่ยเห็น
เป็นต้นคริสต์มาสเลย
เห็นชื่อเบนเตเก้มาเนี่ย มัน
อืม จริงๆไม่แปลกใจเออ
ไม่ผิดคาดนะ ใช่ผมคาดไว้แล้วใช่เพราะว่าเจอกับทีมของโทนี่ปูลิสนะ
ต้องบอกว่าไม่แปลกใจ อ่า
ก็สโต๊กซิตี้ที่เขาคุมมานาน
เก่า เออ
เรารู้ว่าสไตล์ไหน พอมาคุมเวสต์บอมก็โคลนนิ่งมาเลย
ก็อย่างนั้นแหละใช่ไหมเออ
ใช่ ก็ดูนะครับในผังการเล่นเนี่ยจะเห็นว่าปกติตรงกลางเป็นลูคัสเกมนี้ใช้ชานนะ
อ่า
เพราะสูงกว่าใหญ่กว่า
ใช่ก็ต้องเอามาปะทะกับกองกลางของเวสต์บรอมนะคะที่
ใช่ เบนเตเก้ด้วย ก็ส่วนใหญ่โดยรวมนะครับ ก็จะยืนอย่างนี้นะ
อืม
มาเจอกับคู่แข่งที่อ่ะ
ค่อนข้างจะ
ลองเปิดดู
โหดอยู่
เขาเล่น
สี่สี่หนึ่งหนึ่ง
สี่สี่หนึ่งหนึ่งนะ
อืม
แผนคล้ายๆกันนี่ เล่นเหมือนกันเลยป่ะ
คล้ายหรอ จริงอ่ะ
<laughs> ดูเกมว่าโอ้โห เล่นสไตล์เดียวกันเลย
จริงหรอ หนูว่าหนูเห็นกำแพงแบบเป็นแบบเป็นแนวเลยนะ
โอ้โห แต่ละตัวนี่แบบอย่างกับยักษ์นะทีมของเวสต์บรอม
เออแต่ว่าตัวใหญ่มาก แล้วก็กองกลางก็เล่นหนักอ่ะ
ใช่ โอ้โห โดนมาทุกยุคนะ คุณสื่อลิเวอร์พูลนะ
เออ อ่ะ อย่างไปดูเลยว่าเราเจออะไรมั่ง เนี่ยสิ่งที่เราเจอในเกมไง
อืม
คือพี่ดูดิกี่คนเนี่ย ข้างหลังสี่คนไม่ขึ้นเลยอยู่ตรงเนี้ย ตรงกลางคือแบบสิบ
อันนี้อันนี้ตอนศูนย์ศูนย์นะตอนศูนย์ศูนย์
สิบเอ็ดตัวเออนี่ขนาดศูนย์ศูนย์นะเนี่ย
อ่า ไปดูตอน
ไปดูตอนหนึ่งหนึ่งก็ยังเหมือนเดิมอ่ะ
ครึ่งหลัง ผมว่าหนักกว่าตอนครึ่งแรกอีกนะ วันนี้ยืนห้าเลย
ข้างหลังห้าตัวเลยอ่ะ เออ คือแบบกะมานี่คือเอาแค่นี้แหละ
โอ้ยยืนข้างหน้าห้อยข้างหน้าไว้ตัวเดียว
อืมเขารู้ไงว่าสวนกลับเนี่ยเรามีโอกาสเสีย
อืม
แต่จริงๆเราก็ไม่เสียจากสวนกลับนะ
โอเคไปดู
ไปดูจังหวะได้ประตูนิดนึงเนาะค่ะ
จังหวะได้ประตูแรก ลิเวอร์พูลนี่เล่นดีมากนะครับ ช่วงครึ่งแรกเจอร์เก้น
อืม
Klopp บอกว่าไม่สมบูรณ์แบบก็จริง แต่ว่าเล่นดีอะเล่นเกือบจะสมบูรณ์แบบในเกมเลยนะ
เออ ก็ครองเกมได้ตลอด
ไม่ ไม่นับไม่นับไอ้ลูกตั้งแต่ลืมๆมันไป
ไม่น่ารู้ตั้งแต่
ก็เนี่ยประตูที่ได้ของลิเวอร์พูลนะโอมาจากการ
อืม เปิดของคูตินโญ่
คูตินโญ่นะ มีวงวงไว้ด้วยเนี่ยใครเนี่ย
เบนเทเก้
เบนเตเก้เนี่ยวงไว้ทำไมเนี่ย
ก็เป็นตัวดึงหลอกไง
กองหน้าตัวเป้าทำไมมาอยู่ตรงนี้อ่ะ
ก็แหม ถ้าเกิดเขาไปอยู่เป้าเขาก็โดนลุมโดนทำอะไรไม่ได้ หลอกหลอกออกมาตรงนี้ดีกว่า
โอ้หลังเกมนี่คนบอกว่าช้าทุกจังหวะนะครับแต่จริงๆลูกนี้ดึงเกาะจงใจเปล่าดึงกองหลังของเขามาเนี่ยแล้วโยนไปเนี่ยไขโมงคาดไม่ถึงนะ
ใช่จังหวะ อืม โยนไปคือคาดไม่ถึงไง โยนไป อุ๊ย พวกนี้กองหลังของเวสต์บรอมเห็นเบนเทเก้อยู่ข้างนอก เอ้า โยนไปทำไม อุ๊ย ยังไงก็เลยไปถึงโกแน่นอน ไม่เห็นไง ลาลาน่าเตรียมวิ่ง เฮนเดอร์สันเตรียมวิ่ง ก็
นี่ครับ
ก็ลาลาน่าก็เลยได้แสดงศักยภาพที่ดีที่สุด
ครับในการหม่งบอลนะ
โมโมบอลอืม
อ่าก็หม่งมาให้ทางด้านของเฮนเดอร์สันยิงเข้าไปนะ
ใช่
ก็เด็ดขาดนะครับ
อืม
กัปตันทีมของเรา
ก็ดีใจเนอะ เฮนโดก็ดีใจมาก
ดีใจ ทั้งเกมลาลาน่าก็ทำอยู่แค่นี้ครับ
พี่เขาก็ทำหลายอย่างใจร้ายใจร้ายไป
ใจร้ายไปเปล่า
อ่ะอ่ะไปดู
อ่าก็ยิง
พอ
ลูกนี้นี่รถบัสมันมีช่องนะโยนเข้าไปได้
อ่ะ ใช่
โอ้นำหนึ่งศูนย์แล้วรถบัสทำอะไรไม่ได้ต้องบุกแล้ว
อ่ะ เออ
โอ้ใส ผมว่าโอ้ใสตอนหนึ่งศูนย์เนี่ย
อืม
โอ้แล้วเป็นไง
เป็นไง
โอ้ใส่หัวไปเลยตอนนี้
ก็แต่มงมา
ยืนตำแหน่งนะมาดูกองหลังลิเวอร์พูล
ก็ อืม
เล่น set play ลูกนี้นะ มีตัวคุมเสาพร้อมและสองเสาเลย
อ่า
ลาลาน่าอยู่เสาแรกเนี่ย
อืม
ถัดไปเป็นล็อบเลนสเคอร์เทล
อืม
formation นี้จำไว้ให้ดีนะ เดี๋ยวครึ่งหลังมีอีก <laughs> ก็มาเป็นเซตเลยนะ
ก็ จริงๆเราต้องบอกว่ามันพี่ว่าเป็นความผิดพลาดของมินโยเล่ไหม
โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ออกไปไม่เจอบอล
คือบอลลูกเนี้ยไม่ได้โยนแบบคอสแบบต่ำมานะ บอลลอยสูงย้อยๆ
ย้อย
มีเวลามากนะหรือว่าเป็นความผิดของเบนเตเก้เนี่ย ไปดูอีกมุมดีไหมเบนเตเก้โหม่งให้เขาเปล่าเนี่ย มิโยเล่นะเป็นซุปเปอร์แมนเลยนะ
ๆเออ
พุ่งไปวืด
เวิร์ดก็เสีย
โอ้ลูกนี้แบบมีคนสกรีนให้เลยนะ
ก็เลยเสียไป
มีอะไรได้ทุกอย่างนะ แล้วหลุดออกมาปุ๊บ เป็นไงล่ะ โดนเล่นงาน เสียประตูง่าย
ก็เกือบจะเสียสองหนึ่ง
ๆ ไปครึ่งแรก
ดีนะที่ไลน์แมนยกธง
อืม
จริงๆก็ยังไม่ยังไม่ยกใช่ไหมเออแต่
ตอนแรกไลน์แมนไม่ยกนะเออ หลังเกมพูลิตออกมาโวยวายใหญ่เลยบอกตัดสินไปแล้วอ่ะตัดสินไปแล้ว
แต่มัน เออ
มันผิดอ่ะก็มันล้ำหน้าก็เห็นอยู่อ่ะ
วันล้ำหน้าจริงใช่ไหม
เออ ล้ำกี่ตัวเนี่ยเออ
ล้ำกันทุกตัวเลย
ใช่ ทีอย่างนี้ขึ้นมาจังเลยนะ ลูกตั้งเตะเนี่ย
อืม
แล้วไปดูครึ่งหลัง
ก็ ในที่สุดก็เสียอยู่ดีไงจากลูกเต็มมุมเหมือนเดิม
ใช่ อืม เอาพูดจริงๆนะ ลูกนี้หลอนตั้งแต่จังหวะ
หลอนเลย
ออกแล้ว เพราะว่าเป็นโมเรโน่นะ
อืม
คือจริงๆ เกือบโมเรโน่หงุดหงิดอะแวบแน่ใจหายเลย เพราะว่าโดนอีกแล้ว คือเกมเนี้ย Klopp ต้องบอกก่อนว่าสั่งมาตั้งแต่ก่อนเกมนะ สัมภาษณ์ก่อนเกมแล้วไปใครไปตามอ่าน Klopp บอกว่าสำคัญคืออย่าเสียฟรีคิก
อ่า
เอาลูคัสออกเลย ชอบเสียฟาวล์ <laughs> ไม่ได้ลง
ฟรีคิกไม่เสียไงเสียเตะมุม
ฟรีคิกไม่เสียไง แต่มุมนี้ก็ต้องระวัง แล้วโมเรโน่แน่ตอนเสียเตะมุมลูกเนี้ยเซ็งมากบอกเลยแบบ ไม่อยากโดนอ่ะ
เออกลัว
แล้วก็มากลัวแล้ว มิโนเล่นี่หลังจากมั่นใจในครึ่งแรกไม่ออกแล้ว
ไม่ออกเลยอยู่ตรงเส้นเลย
อยู่ตรงเส้นเลยนี่
ก็ลาลาน่าก็คุมเสาล็อบเลนยืนอยู่ใกล้ๆคุมเสามีคนคุมเสาด้วยนี่
เนี่ยเหมือน คุ้นๆนะคุ้นๆเออ ช็อต
คุมไปคุมมาอ่ะดูดูข้างหลังนี่ชัดเจนยืนอยู่จังก้าเลยหน้าเสา
เหงาด้วยทำหน้าเหงาด้วยเห็นดูมองป่ะเฮ้ยทำไมอยู่คนเดียวเนี่ยเวสต์บอมมาเทไปอยู่ด้านเดียวหมด
เฮ้ยอยู่คนเดียว เออ
โอเค
สักพักเฮ้ยมันเปิดแล้วมันเปิดแล้ววิ่งไปโมงดีกว่าเริ่มวิ่งเริ่มวิ่ง
อืม โอ้โหพอวิ่งนี้ตอนนี้ถ้าดูจำตำแหน่งเนี่ยลิเวอร์พูลน่าจะได้เปรียบนะ
เออใช่ปะ
อยู่ในเขตโทษนี่อุดชัดๆเวส
เพียบเลยอ่ะ มีกี่ตัวเวสต์บอมมีอยู่ห้า Liverpool มีโอ้โห
Liverpool นี่ลงไปทั้งทีมบอกเลย
ประมาณ
ลงไปทั้งทีม
แปดตัว
ใช่
เออ
แต่ว่าในจุดนั้นนะ
ก็มาดูอีกมุมหนึ่งที่ลาลาน่าวิ่งไปวิ่งออกจากเสาไปแล้วครับ
แล้วจะคุมทำไมตั้งแต่แรก
คุมทำไมมาเลยสองตัวเวสต์บอมขึ้นโหม่งทั้งสองตัว
โอ้ ใช่ ผมว่าถ้าดูระหว่างเกมนี่ไม่ไม่เห็นนะว่าใคร เพราะมันดูไม่ทันไงมาดูแล้วข้างหลังเนี่ยโอ้โห
อืมก็ นั่นแหละ
เต็มเต็มเลยความรับผิดชอบ
ตัวคุมเสาหายไป
ใช่
เนาะเมื่อก่อนเคยมีเจอหลาดคุมเสาแรกพอเจอหลาดไม่อยู่
แล้ว ก็มีลูคัสเฮ้ยจริงๆช่วงหนึ่งมีเฮนเดอร์สันด้วยนะเคยเห็นด้วยนะมาคุมเสาแล้วก็มงดักจังหวะแรกได้ตลอดเลย
ลูคัส เออ ใช่เนี่ย
ดูนี้เปลี่ยนเป็นลาลาน่า อ่ะ
ลาลาน่าจะไม่ชอบเสาแรกชอบเสาสองมากกว่า
เขาเป็นผู้เล่นเกมลุกอย่าไปว่าเขา
แล้วก็ล็อบเลน
เสียประตูไปนะ สองหนึ่ง เกมก็ลิเวอร์พูลก็กลับมาเป็นรองแล้ว
เออใช่
เป็นทุกทีนี้ ใจหายละ
ใจหายละแล้วยิ่งอ่ะยังมาล็อบเลนโดนทำเนี่ยไม่โดนใบแดงได้ยังไง
ตรง ใบเหลืองยังไม่โดนเลยไม่ใช่ใบแดงนะพวกนี้โอ้โห
เออ คือแบบเต็ม หัวเข่าเลยอ่ะ
หลังเกมโทนี่พูลิสบอกว่าลิเวอร์พูลเล่นแรงกว่ามาร์ตินสเคอร์เทลทำไมไม่โดนอะไรเลยอย่ามาว่าเขา คือมันเป็น fair charge จริงนะ
อืม
หลายคนบอกแต่ว่าผมว่ามันก็ยกสูงขนาดนี้มันเกินไปเปล่าอาจจะเป็นจังหวะก็จริงแต่ว่าถ้าดูทั้งเกมอ่ะไม่ไม่ไม่ต้องเกมนี้ก็ได้
อืม
โทนี่พูลิสคุมทีมมานี่โหดทุกทีมอ่ะ
อืม อืมแล้วก็อ่าที่ประทับใจหลายๆคนเนาะ
เนี่ยเป็น ใช่เป็นโอกาส
พอ ล็อบเลนเปลี่ยนออกเพราะว่าบาดเจ็บก็แทนที่จะส่งกองหลัง
ใช่
มาแทนที่เซนเตอร์ไม่มาส่งกองหน้าเลย
อืม นี่เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสไม่เหมือนบางทีมที่เล่นก่อนหน้านั้นหนึ่งวันนะได้ข่าวว่ากองหลังเขาเจ็บแล้วเราก็เขาก็เอากองหลังลงตอนนั้นตามด้วยนะ
เหลือเซนเตอร์หนึ่งตัว
แพ้ไปก่อนเลย
ก็เขาต้อง เขาต้องเปลี่ยนตามตำแหน่งไงเขาก็คือเขาไม่มีนักเตะสารพัดประโยชน์อย่างเราเรามีเอมเรชานเล่นเซนเตอร์ได
หลัง อ๋อ้เอมเล่ชานถอยมาเล่นเซนเตอร์นะ
โถไม่รู้เรื่องอะไร อ่า
หลังเกมนี้มี มาแซลด้วยนะนี่ไงลาลาน่าที่ผมบอกเขาไม่ถนัดเล่นเกมรับนี่มาเล่นเกมลุกจังหวะนี้
อืม
จังหวะชี้เป็นชี้ตาย
ชี้เป็นชี้ตาย
โอ้โหหลุดเดียวโอริกี้จ่ายมันโอ้โห มีเวลาประมาณสองชั่วโมงอ่ะลูกเนี้ยสองชั่วโมง
สองชั่วโมงสองชั่วโมงมันเกมจบแล้วไหมพี่
สองชั่วโมง อ๋อ โอ้โหมีเวลาเยอะจริงๆนะหลุดไปเนี่ยโอ้โหยิงซ้ายยิงขวายิงได้หมดเลย
เออ อืม
ยิงออกไปเลยก็ยังได้เลยยิงแรงๆเข้ามาว่า
เออ ยิงชนผู้รักษาประตูซะเลย
ยิงแบบไหน ไม่ยิงผมว่ายิงออกง่ายกว่านะโอ้ยิง
เออ
หมดลุ้นไปเลย
แล้วก็มาถึงช็อตที่ทำให้เราอ่าได้ตีเสมอ
ไคลแม็กไคลแม็กไคลแม็กอ่า
สองสอง ในนาทีที่ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เลยไหมอ่า
ใช่เกมนี้ทดเวลาเจ็บแปดนาทีเพราะลิเวอร์พูลโกงปะ
เออ โกงอะไรก็เราเล่นเจ็บตั้งนาน
อ๋อ โอเค เห็นภูริตบ่นไงบ่นอะไรนักหนาไม่รู้ หลังเกมนี้ Klopp ไม่จับมือด้วยเลยบอกเดี๋ยวมือเหม็น อ๋อไม่ใช่เหรอ
ขนาดนั้นอ่ะก็โอริกี้ก็ยิงเข้าไปเนาะ
ใช่ก็เนี่ยมัน
จริงๆแล้วมันก็ฟุกๆไหมเพราะว่ามันก็
นี่เขาตั้งใจอย่างน้อยตั้งใจหลบเนี่ยหลบไปเรียบร้อยแล้ว
ตั้งใจ เออ
ถ้าไม่มีโอริกี้ลูกนี้ไม่ตีเสมอไม่ได้แน่นอนชัวร์
อ่า ก็เนี่ยเสียดายเลย
บอล
ผู้ผู้รักษาประตู
เข้าไปนี่ครับดูรูปนี่ลอยอยู่ตรงนี้นี่บอลค้างอยู่ นี่วิ่งมาดีใจแล้วผู้รักษาประตู
ผู้รักษาประตูเสียดายสุดฤทธิ์เขากำลังจะชนะไงแล้วมันแพ้คืออารมณ์มันไม่เหมือนกับการที่เราอะตามอยู่แล้วเราตีเสมอได้ก็คือหลายคนก็อาจจะเห็นภาพนี้เนาะเป็นภาพแบบเออ
ใช่ จบเกมนี้ผมรู้สึกว่ามันเห็นความต่างนะเจอเกน
จบเกม อืม
Klopp ในวันที่คุมทีมลิเวอร์พูลเจอกับคริสตัลพาเลซนะ
อืม
วันนั้นพอโดน สองหนึ่ง แล้วลิเวอร์พูลช่วงท้ายเนี่ยไม่มีฮึดเลย
เออ
เกมเนี้ยจบ สองสอง เป็น สองสอง ที่มีค่าหนึ่งแต้ม แต่ว่าท้ายเกมแฟนบอลลิเวอร์พูลอ่ะ สนุก
ใช่
ตื่นทุกคนหลังจากง่วงๆอยู่แล้วก็
ไม่มีใครออกจากสนามเลย
ใช่กำลังใจดีมากแล้วก็
อืม
หลายคนพูดนะถ้ามีอีกสักห้านาทีลิเวอร์พูลจะกลับมาชนะเลย
เออใช
ครับ
่
ทั้งๆที่อย่าลืมว่าบางคนเนี่ยเล่นยูโรป้าลีกมาเก้าสิบนาทีนะ
อืม
วันนี้นักเตะวิ่งเต็มที่เลยไม่ไม่มีเหน็ดเหนื่อยแล้วแบบ
อืม มันก็เหมือนกับทำให้กองเชียร์ก็ชื่นใจ มีกำลังใจที่จะเชียร์ยิ่งเชียร์เข้าไปใหญ่เลย
ครับ อืม
เออ หนึ่งแต้ม ถึงแม้จะหนึ่งแต้ม แต่ทุกคนก็รู้สึกประทับใจอะไรอย่างเงี้ยนะ
ต้องให้เครดิต Klopp จริงๆนะ
อืม
เดี๋ยวโอ้เวลาเบรกนี้หมดแล้วล่ะ
เดี๋ยว ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เบรกหน้าค่อยมาพูดต่อเรื่องนี้แหละ
เดี๋ยว ใช่
พูดถึงเรื่องเจอร์เก้น
มา
Klopp เนี่ยแหละ
มาโม้เรื่อง
กับ
Klopp กันให้เต็มๆเลยครับ
เออ ว่านะ หลายๆคนก็ประทับใจกับผู้จัดการทีมคนใหม่ของเราคนนี้เนาะ
ครับ
ค่ะ
พักกันสักครู่ครับ
Strong มาแล้ว สติกเกอร์ไลน์น้อง kopper ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Sticker Shop แล้วมา strong กัน ค่ะ ก็กลับมาพบกับรายการคุยหลังเกมกับ LoveLFC นะคะ ก็เป็นช่วงที่สามนะคะ ช่วง
ครับ
เอ่อ LoveLFC Variety นะคะก็มาดูตารางคะแนนก่อนไหม
ครับ อืม
ก็ไม่ชนะไง
หลังจบเกมที่สิบหกนะ
<laughs> เออ
โอเลสเตอร์นี่แรงจริงนะแพ้แค่เกมเดียว
อืม
แต่ลิเวอร์พูลนี่ก็
อยู่อันดับเก้า
เลขตัวเดียวนะ
อืม โอเคนะ <laughs> คะแนนหลังเกมนะคะพี่จินเป็นคนให้เองให้เหตุผลหน่อย
ครับ ใครอ่ะ
อย่ามา
อ๋อเหรอ
คุณไม่ใช่เหรอคะ
คือจริงๆเกมนี้ให้คะแนนหลักที่หลักที่เหลือบางคนก็น้อยบางคนก็มากนะ
ให้เหตุผลนิดนึง เออ
มินิเล่เนี่ยคือพลาดใหญ่อะแล้วมันเป็นพลาดที่ทำให้ลิเวอร์พูลเสียประตู
เออ อืม
แล้วประตูสำคัญด้วย
อืม
แล้วก็ไม่ได้เซฟอะไรด้วยทั้งเกมเนี่ยเวสต์บอมนะครับได้ยิงแค่สี่ครั้งลิเวอร์พูลยิงไปแปดครั้งแล้วทีมเยือนยิงเข้ากรอบแค่สองครั้งอ่ะแต่เราทำอะไรไม่ได้เลย
อ่า อืม
กองหลังสเคอร์เทลเกมนี้ก็ต่ำกว่ามาตรฐานนะ
อืม
เบียดแย่งหม่งอะไรก็
ไม่ค่อยได้
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่คลายเนี่ยเล่นดีมากนะ
อืม อืม
โมเรโน่ก็ความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏเท่าไหร่แต่แอนเห็นบอกว่าโดนโจมตีทางโมเรโน่เยอะเหมือนกันถูกป่ะเกมนี้
อืม ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เห็นได้ชัดอะ คือโมเรโน่เนี่ยจุดอ่อนชัดๆเลย คือเขาด้วยความที่เขาเป็นแบ็คที่ตัวไม่สูงใหญ่ด้วยแหละ ไม่ค่อยถนัดกับเรื่องถ้าเจอลูกโด่งอะ
อืม
ก็อย่างที่พี่พูดอะว่าตอนเสียเตะมุมนี้หน้าไปเลยใช่ไหม <laughs> กลัวเลย
ไม่ชอบลูกแต่โมโมเรโน่ดูถ้าไม่ชอบหม่งเท่าไหร่
ไม่ชอบลูกเตะมุมเอ่ออะไรอย่างเงี้ย อืม
นักเตะหัวไม่ดีไงไม่ชอบหม่งก็คนที่เล่นดีที่สุดนะผมให้เป็น
เออ
man of the match คือจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะ
อืม
กลับมาแล้วเล่น sync กับเพื่อนร่วมทีมนะประสานงานกันแนวรุกเป็นตัวเชื่อมเกมจากหลังมาหน้าได้ค่อนข้างดีแล้วก็ทำไปหนึ่งประตูในเกมนี้แล้วเกือบ assist ได้ด้วยแล้วมันแสดงให้เห็นว่า
อืม
การที่ขาดเขาไปเนี่ยมันเสียหายแค่ไหนในช่วงที่ผ่านมาพอเขากลับมาแล้ว
เออแล้ว อย่างมีเฮนโดอย่างเงี้ยก็คือเรื่องการแบบเปลี่ยนทางบอลหรือว่าเปลี่ยนจากสั้นเป็นยาวรับเป็นลุกอะไรเงี้ยมันก็จะเหมือนกับเนียนตามากขึ้น
รับเป็นลุก อะไร มินเนอร์เกมนี้เล่นไม่ค่อยดีนะได้ขยันอย่างเดียวมินเนอร์
มินเนอร์เนี่ย ขยัน <laughs> ทุกคนก็เหมือนบ่นนะอันก็อ่านในโซเชียลอะไรเขาก็บ่นมากว่ามินเนอร์อ่ะมีแต่ขยันหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
ชานก็มีทั้งจุดดีจุดด้อยคูตินโญ่เกมนี้นอกจากลูกเปิดช่วงต้นเกม
จริงๆเออ
ถือว่าเงียบนะ
อืม
มีส่วน
มีส่วนกับเกมน้อยนิดนึง
ได้ลุ้นยิงแต่ว่าไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่
ไม่เข้าเป้า คือส่วนใหญ่แล้วเกมเนี้ยคูตี้จะแบบยิงเบาไปละ
ครับ
คือบางทีแรกๆก็จะมีไม่เข้ากรอบบ้าง พอเข้ากรอบปุ๊บมันเบาไปละ
ครับลาลาน่านี่ได้หกนี่คือ assist ช่วยไว้นะไม่งั้นคงน้อยกว่านี้เบนเตเก้ก็ประมาณนี้โอลิกี้เนี่ยลงมาน้อยก็จริงแต่ต้องให้คะแนนเพราะว่า
อาซิช่วย อืม
ทำประตูตีเสมอนะถึงจะเป็นลูกฉลับก็มาดูความเห็นของแฟนบอลกันเลยดีกว่า
อืม อ่า ก็ส่วนใหญ่แล้วเขาก็ประทับใจกันนะ แฟนๆในเพจเรานะคะ
อ่าเริ่มจากอันนี้ละกันคุณ
อ่าคุณ
ดิสทอนลิสนะครับถ้าคิด
ดิส เออ
บอกเลยนั่นนี้ประทับใจมากนะครับท้ายเกมขนลุกเลยก็ Klopp คุณคือนักบำบัดจิตเดอะคอปทั้งหลายใครไม่ได้ดูไม่รู้แน่นอนว่าวันนี้สุดยอดเพียงใดนี่มันไลค์เจ็ดสิบสี่เลยปลุกเร้าแฟนบอลในสนามและหน้าทีวีให้คลั่งในเกมได้สุดยอดจริงๆ
อ่ะคุณ อืม ค่ะ อย่างคนนี้นะคะ คุณธนดลดำสายหมอกนะคะบอกโอ้ยเชียร์มาครึ่งชีวิตมีครั้งนี้แหละที่รู้สึกว่าแพ้ชนะมันอีกเรื่องสไตล์และ
ครับ ครับ
feeling แบบนี้ต่างหากที่พาทีมและผองเราไปได้อย่างมัน และมั่นใจในทีม เชื่อใน Klopp ศรัทธาในความเป็นสายเลือดเดอะคอป
โอ้โหปลุกใจมากๆคนนี้
ปลุกใจมากอ่ะ อ่ะก็คนนี้บอกผมเพลียนะ
อ่า
ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาไง จากหลับๆนี่กลายเป็นตื่นเลย ยี่สิบ นาทีสุดท้ายมันมากเนี่ยคุณอควาวิทโจ๊ก
ครับ ครับขาประจำนะอ่าเราจำได้นะมาเม้นบ่อยๆเราก็จะจำชื่อได้แล้วเราก็จะเอามาพูดนะนานๆมาทีนี้เราก็อาจจะจำไม่ได้นะอ่านชื่อยากไง
ใช่ อืม
ขออีกคนนะแอนอยู่ฝั่งโน้น
อ่ะ ก็คนนี้คุณอลพรหัตถาสิงห์
อ่าถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะ
อืมถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะคะ ก็บอกว่าผมว่าเกมนี้บอสพยายามปรับเกมจากที่ไปพ่ายมา วิ่งน้อยลง ปิดช่องมากขึ้น ยิ่งต้นครึ่งหลังเห็นเลยว่าเราพับสนามบุกอยู่พับใหญ่เลย แต่พอโดนแท็กติกพูลิตเข้าไปบอกตรงๆว่าตอน สองหนึ่ง นี้ผมคิดในใจเลยนะว่าไม่น่ารอด แต่พอเห็นการเปลี่ยนตัวของ Klopp ก็เริ่มมีความหวัง พอเราโหมบุกเกือบตลอดมันเป็นสัญญาณเลยว่าเราไม่มีคำว่ายอม
อืม
อืม จนกว่าเสียงนกหวีดจะหมดเวลา
อืม
อืม
ก็
ก็หลายคนก็รู้สึกอย่างนี้เนาะ
ก็เกมนี้ถ้าพูดไอเจอ gegenpressing นี่ทำอะไรไม่ได้
เออ
คู่คู่แข่งไม่ขึ้น
เขาไม่ขึ้นเลย
พอคู่แข่งไม่ขึ้นขึ้นไป press สูงมันก็
อืม
เขาโยนบอลข้ามอย่างเดียวนะครับก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ลูคัสไม่ได้ลงนะคนนี้ครับคุณคาซิเดตซีเกมนากาวิเจต้านะไม่รู้อ่านผิดหรือเปล่านะตัวหลังนะขออภัยนะครับก็ช็อตเปลี่ยนโอลิกี้แทนล็อบเลนบอกเลยนะครับว่าได้ใจดีกว่าฟันเกาเราปะ
อ่า
<laughs> ก็นะครับ ถ้าใครได้ตามก็อย่างที่บอกว่าฟันเก่าเขาบอกว่าแพ้น้อยก็ดีแล้วนะ
อ่า
เปลี่ยนกองหลังแทนกองหลัง
<laughs> ก่อนหลังแข่งก่อน
ต่อไปนะ คุณธนดลเมื่อกี้ก็มานะก็แพ้เขา
เออ
happy นะก็ออกมา
เขา happy
พอใจนะเสมอนะครับแล้ว
แล้วก็มีคุณวสินบอกว่าไล่ตีเสมอในบ้านแบบนี้คือจับและไม่น่าเป็นไปได้แต่มันเป็นไปแล้วท้ายเกมนี้ขอบโคตรได้ใจกองเชียร์ทุก
วสิน ครับคุณปิริยานะครับพิพะยี่สิบนาทีสุดท้ายนี่แหละครับบรรยากาศที่เราต้องการแต่จบเกมผมมองเห็นเจอเก้น
ทุกคนค่ะ
Klopp พานักเตะไปขอบคุณกองเชียร์แบบในเยอรมันด้วยนะครับ ก็ดีนะ ตาถึงนะ เห็นถูกต้องนะครับ
ใช่ ถูกเลย
ใช่
ค่ะก็มาดูวิดีโอกันดีกว่าเนาะ
ครับ
ไอเกมอ่า
ต่อแถวเลยนะ
เออเรียกมาเลยอะเรียกมาทุกคนเลยก็น่าประทับใจ
ครับ แฟนบอลก็ไม่ออกจากสนามนะมีความสุขนะเหมือนชนะเลยนะ
เออ
feel นี่โอ้โหความรู้สึกสุดยอดมีเล่วิ่งมาทีหลังฮะอยู่ไกลสุดครับก็กอดกับแฟนบอลมีความสุขนะสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลบางทีเกมฟุตบอลมันไม่จำเป็นต้องชนะอย่างเดียวนะแต่ชนะมันสำคัญแน่นอนแต่ว่า
ใช่ ใช่ อืม
ความสุขมันอาจจะไม่ได้มาจากชัยชนะทุกนัดนะ
อืมโอ้
ความจริง Klopp ไปดูซิโก้ไง
เหรอ
ซิโก้พานักเตะขอบคุณไงเวลาทีมชาติไทยลงเตะเลียนแบบนะเนี่ย
จริงอ่ะ <laughs> จริงเหรอ
ซิโก้ลืมจดลิขสิทธิ์
เออไม่ได้แล้วต้องไปบอกโกซิโก้ให้จดจดลิขสิทธิ์
ความจริงนะถ้าใครไปดูบอลไทยนะมีขอบคุณหลังเกมนะดีนะ
เออ ก็หลังเกมเขาพูดว่าไงมั่งหลังจาก
หลังเกมนี้ความเห็นทั้งเรื่องในเกมต่างๆนะเราขอยกไปดีกว่าแต่ว่าแฟนพันธุ์แท้เขาฝากมานะคุณต้นนะเขาบอกว่าอยากให้พูดถึง
อ่า เออ
character ของ Klopp อ่ะ
เออเขาคุณคุณต้นก็เป็นคนหนึ่งที่ประทับใจอาจจะประทับใจเรื่องของการที่ Klopp เนี่ยเรียกนักเตะจากจากจากคลิปเมื่อสักครู่ที่เรียกนักเตะมารวมตัวกันแล้วก็ไปขอบคุณแฟนบอล
ใช่ ครับ
อืม
ก็มันเหมือนเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งนะแต่ผมมาดูประโยคที่
อืม
Klopp พูดกันดีกว่านะว่า
อ่ะ
เขาบอกว่านะครับเราสมควรได้แต้มนะครับบางทีแต้มเดียวเนี่ย
อืม
อาจจะมีค่ามากกว่าสามแต้มในเกมแย่ๆนะครับ
อืมจริง
เราเราไม่ได้เล่นแย่นะแต่เราผิดพลาดนะครับแล้วเราไม่ได้เล่นเลวร้าย
อืม อืม
และเราพยายามอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็นั่นเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
อืม
คือถ้าให้น้องแอนเลือกนี่ยังไงก็สามแต้มแต่เล่นแย่นะ
ใช่คือสามแต้มเท่านั้นที่ต้องการค่ะบอส
เฮ้ยแต่ในความหมายผมเข้าใจว่ามันเป็นบุคลิกของ
อืม
Klopp นะผมว่า Klopp ไม่ได้โกหกในความรู้สึกเขาหรอกแต่เขารู้สึกว่าเกมนี้มันมันอาจจะเป็น
อืม อืม
turning point หรือจุดเปลี่ยนของฤดูกาลได้นะที่แบบ
อืม
กำลังใจของทีมมันมาถ้าทีมนำต่อไปเนี้ยอาจจะเล่นและบุกได้ดีขึ้นแล้วก็อาจจะชนะขาดง่าย
อืม อืม
ขณะที่ตามหลังเนี่ยก็อาจจะกลับมาได้นะ
อืม
คือนักเตะกับทีมกับกองเชียร์มันกลมกลืนไปด้วยกันไงแล้วก็ผมว่า มันเป็น character ที่ Klopp พยายามใส่เข้าไปในทีมหรือเปล่า บางทีผมว่าเขาอาจจะแทบไม่ได้พยายามอะไรเลยนะ
คือมันเหมือนกับเป็นตัวตนของเขาเป็น character อย่างหนึ่ง
ใช่เป็น
ที่แบบเหมือนกับคือ Klopp เนี่ยดูจริงๆมาแป๊บเดียวแต่ว่ามีคนรักเยอะอะ
ครับ
เหมือนกับมีลักษณะที่ทำให้คนแบบ
คือผมคุยผมคุยกับน้องแอนไว้ก่อนเลยนะว่า
ชื่นชม อ่า
Klopp เนี่ยเป็นกุนซือที่รับรองว่า
แฟนจะรัก
แฟนจะรักแน่นอน ซึ่งตอนนั้นแอนก็ไม่ค่อยเข้าใจที่ผมพูดเท่าไหร่
เออเพราะว่าแอนก็มองว่าเฮ้ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย
มันจะดูเฟกหรือเปล่าบางที
เออโอเคเข้าใจว่าแบบเป็นคนที่เหมือนกับอาทำดอร์ทมูลมาดูน่าประทับใจกับผลงานที่ดอร์ทมูลแต่จริงๆการมาอยู่ Liverpool มันก็ Liverpool ก็คือ Liverpool ไม่ใช่ดอร์ทมูลไง
คือ Klopp เนี่ยดูสว่างวาบเลยในความรู้สึกถ้าเรารู้สึก
เออ
dark มาก่อนหน้านี้นะเราไม่อยากพาดพิงโรเจอร์คือหมายถึงว่า
อืม
เขาดูบวกดู positive
อืม
thinking คือคิดแง่บวกไปทุกอย่างนะครับ ก็มี character ของคนเยอรมันนะดูตรงๆซื่อๆนะ แม้แต่พูดจริงแล้วที่คุยกับแฟนบอลทีมอื่นมา ผมว่าเด็กผียังเกลียด Klopp ยังไม่ลงอ่ะ
เกลียดเขาไม่ลงเลย
คือเขาให้สัมภาษณ์อะไรเนี่ยอาจจะดูมีขำนะ แล้วก็เกรียนเกรียนแอบมีเหน็บมีหยอกนักข่าว
เออ พูดพูดไปขำไปอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แต่ว่า
แต่ว่า
ออกมาแล้วคนรักอ่ะ
เออคนก็อ๋อที่พูดนี่คือจริงหรือไม่จริงไม่รู้แต่ว่าเห็นขำแล้วก็ยิ้มก็ยิ้มไปด้วย
คือ ใช่ คือเอาภาพมาเปรียบเทียบกับเจอร์เก้น
อ่ะ
Klopp กับมูรินโญ่เห็นภาพชัดมากเอ่อ
มูรินโญ่ อ่ะ
เราอัดเทปในวันอังคารนะไม่รู้ว่ามูรินโญ่รอดไปถึงวันเสาร์หรือเปล่า คือ
อ่ะ
มูรินโญ่เนี่ยให้สัมภาษณ์เลยว่าโหนักเตะเนี่ยทรยศเลยนะ
ใช้คำว่า betray
ใช่ทรยศกับ
ทรยศ
แผนที่ตัวเองวางไว้ แต่ Klopp เนี่ย เห็นมินิเล่พลาดเนี่ยเป็นกุนซือที่คนอื่นอาจจะไม่พูดถึงแล้ว
อืม
ไม่ได้ protect อะไรมากมาย Klopp พูดเลยว่า พักครึ่งเนี่ยเขาบอกมินิเล่ว่าผมชอบโกที่ออกไปพยายามเล่นลูกมากกว่าโกที่ยืนคุมเส้นเฉยๆ
อ่า
ครึ่งหลังมินิเล่เลยคุมเส้นเฉยๆ
ไม่ออกเลย
ขัดกันไงไม่รู้นะ
มิโยเล่อะ มิโยเล่อาจจะแบบตีความว่าเฮ้ย
ประชดหรือเปล่า
บอสคุณประชดหรือเปล่า
ไม่ผมว่า Klopp เนี่ยจริงใจนะ แล้วก็เขานำเสนอตัวตนของตัวเองออกมาแล้ว เขาอาจจะ ปลูกฝัง character ที่ตัวเองต้องการ ผมว่าเขาคิดแหละ ผมเขาก็ไม่ได้แบบ
อืม
แต่เขาเป็นตัวตนของเขาไงแล้วมันแสดงออกมา
อืม
แล้วมันทำให้ทุกคนสัมผัสได้ ผมว่ากองเชียร์ก็สัมผัสได้ คนที่อยู่หน้าจอยังรู้สึกเลยว่า โอ้โห มีความสุขมาก
อืม
แล้วก็ จูงมือนักเตะไปขอบคุณ เขาบอกว่าเป็นค่ำคืนที่ดีที่สุดในแอนฟิลด์ตั้งแต่เขาย้ายมา มันก็จริงอ่ะ
อืม
มันก็เป็นผลเสมอนะ
คือ ใช่มันเหมือนกับ มันเป็นผลเสมอจากการที่แบบเราตามหลังอยู่ด้วยแหละแล้วก็แบบความพยายามของนักเตะก็เหมือนกับอย่างที่พี่พูดว่ามันต่างจากเกมกับคริสตัลพาเลซที่แบบอันเนี้ยเวลาอีกนิดนึงก็ยังแบบพยายามทำทุกอย่าง
คือ
จนกว่าเสียงนกหวีดจะดังจริงๆ ซึ่งแอนคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เขาอยากให้นักเตะทำ
คือขับพันถ้าเป็นนำสองศูนย์แล้วโดนเสมอสองสองในคนละเรื่องนะ
เออ
แต่ว่าผมว่าแฟนลิเวอร์พูลตอนเนี้ย อารมณ์มาแล้วความรู้สึกร่วมมาแล้วก็เข้าไปสนามเวลาเปิด เราดูอยู่หน้าจอเปิดมา เก้าสิบ นาทีเนี่ยเราจะมีความสุขและอินไปกับมัน
อืม
และเนี่ยแหละคือความสนุก กับความรักที่เราใน
เหมือนกับเขา เหมือนกับ Klopp เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนจากแบบคนที่แบบมีข้อสงสัย
เกมฟุตบอล คือ
เป็นคนที่มีความเชื่อได้ละ
ใช่ความเชื่อในนี้อาจจะยังไม่ได้เชื่อว่าทีมจะเก่งที่สุดหรอกแต่
คนเริ่มเชื่อละ อ่าแต่อย่างน้อยเชื่อว่าสู้จนถึงที่สุดอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็มีความสุขกับเกมของเรานะครับ ก็
อ่ะ
ตอนนี้ก็คงได้แค่นี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันว่าอนาคตทีมหรือวางแผนจะเป็นยังไงในสัปดาห์ต่อๆไปนะ
เออ อืม
และเกมต่อๆไป
ใช่แล้วก็เดือนหน้าที่จะเป็นตลาดนักเตะ เปิดตลาดนักเตะช่วงมกราอีกครั้ง
ครับผม
ค่ะก็
ก็วันนี้นะ
เออวันนี้ก็เดี๋ยวเวลาใกล้หมดแล้วค่ะยังไงก็ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราก่อนนะคะ
ก็ขอบ ครับ ครับ
ดับเบิลยู เค เอส สนามฟุตซอลนะคะ เทพารักษ์กมสิบสี่ค่ะ
ครับ ก็ มีเสื้อสวยๆนะครับถูกลิขสิทธิ์ในข้างหลังเราเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็ไปซื้อได้ที่จัมสโตร์นะใน Facebook นะขอไปนะครับ
จัมสโตนะคะในใน Facebook
ก็ถ้าบอกว่ามาจาก LoveLFC นะ จะได้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าไม่บอกก็ไม่ได้นะครับ
อ่า ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ
ครับผมมีหลายแบบนะ
อย่าลืมบอกว่าใช่
ไม่ใช่แค่นี้นะ
ไม่ได้มีแค่นี้นะคะมีหลายแบบ
ครับ
แล้วก็บอกอย่าลืมบอกว่ามาจาก LoveLFC ด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ ก็วันนี้เดี๋ยวเราสองคนก็ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่ทุกวันเสาร์นะ
ก็ไว้พบกัน ค่ะเวลาสิบโมงค่ะ
เวลาสิบโมงเช้านะ ครับ ก็ทางหน้า Facebook Fanpage ของเรานะครับ
ค่ะ
วันนี้เราสองคนขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ